ลงมาเลยครับลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยครับผมลงมาเลยมาเลยมาเลยว่างครับว่างโอเคครับผม อ่าโอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผม วิดีโอนี้เราจะวางท่ออีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งมันวางค่อนข้างที่จะยากแต่ว่า มันก็ไม่ยากหรอกถ้าขับรถขุดดีๆอะเนาะ แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะแคบนะครับผมมาเราใช้ เจ บี นะครับตอนนี้บูมอาร์มก็สุดนะครับผม เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมาเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับผม สึกว่าดินจะยุบนะครับตอนนี้ ถามว่าวางแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้มันจบไปมันก็ได้นะผมทำได้เช่นกันนะครับ มันมันจะสนุกไหมล่ะมันก็ไม่สนุกใช่ไหมล่ะ เราเล่นเพื่ออะไรเราเล่นเอาความสุขนะผมไม่ได้เล่นเพื่อแบบว่าให้มันเสร็จไปนะ ผมเล่นเอาความสุขนะครับ เราเล่นเราต้องมีความสุขนะผมไม่ได้เล่นไม่ใช่เล่นแล้วเครียดนะครับผมเล่นเกมคลายเครียดครับผมแม่เครียดกว่าเดิมครับผม เออ เล่นเกมคลายเครียดครับผม ไปครับสรุปเครียดกว่าเดิมครับผมแม่ตายแล้วตายอีกครับผม เฮ้ยถึงสองนานๆตาจะบอดนะครับผม ไปครับไปครับ จวด เหลืออันนี้น่าจะยืนตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวแต่งทางสักนิดนึงไม่รู้จะแต่งได้หรือเปล่านะ ดินหายไปไหนหมดวะ โอ้ช่างมันเถอะไม่เดินเหยียบไปเลยแม่งทำบังคับยากชิบหายเลย มันขับยากจริงนะจอยตัวเนี้ย ท่านผู้ชม ขับยากมาก ขับยากจริงครับ ปึ๊บอ่ะเดินเหยียบไปดิ โหเดินขึ้นไหวปะเนี่ย โอ้โหมันไหวปะเนี่ยลูกพี่เอ้ยมันไม่น่าจะขนาดนั้นนะ มันไหวปะเนี่ย ปึ๊บอ่ะมันจะต้องแบบว่าติดๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค โอ้โหยุบยุบยุบท่านผู้ชมยุบ ยุบจัดท่านผู้ชม มาแต่ก็ได้อยู่นะครับผม ยุบช่างมัน ค่อยๆเคลียร์ ปึ๊บอันนี้อันนี้เราจะตักตักไปข้างหน้านะ โอ้โหเราไม่มีไม่มีที่ยืนแล้วไม่มีที่ไปแล้วนะ ปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห มึงไปอยู่อย่างนี้จะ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 ไปยังไงแล้วจะทำยังไงเนี่ย เอาเอาเอา มาอยู่ขนาดนี้แล้วจะทำยังไงเนี่ย ไอ้กล้องนี้ก็ขึ้นข้างบนอย่างเดียวนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ย เอางี้เอาขยับไปข้างหน้าก่อนไป อ๋อทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ เออ ชื่อมา จิ้มลงไปครับเอองัดขึ้นมา โอเคได้แล้วครับหนึ่ง หนึ่งท่อนแล้วครับ โอ้โห มันยากจังเลยมันยากจังเลย โอ้โหไม่ได้ว่ะ ถ้าไม่ได้ก็ยื่นมันตรงนี้แล้วละกันเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ยื่นมันตรงนี้แหละ อย่าสั่นดิพี่อย่าสั่นดิ อย่าสั่นเอออย่าสั่นใจเย็นมืออย่าสั่นครับมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นนะครับมืออย่าสั่นนะโอ้โหมองก็ไม่เห็น มันไปไม่ได้แล้วลูกพี่ทำไงได้อะ ได้ปะ เดี๋ยวอย่าไปไกลกว่านั้นเด้อ เอ้ยอย่าไปชนไปไกลกว่านั้นเด้อ โอเคเรียบร้อยครับผมมาอันต่อไปมา แม่งโหยากชิบหายท่านผู้ชม ยากมากๆมา อันต่อไปมา เบาๆนะครับต้องเบาๆนะ ชึบชึบ ฟึบเอาละ เอออย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอย่านะ อันตรายอันตราย เฮ้ยได้ยินเสียง เอ็น เอ เอ ไหมคุณผู้ชม ฮะเสียงอะไรวะ เนี่ย เสียงอะไรวะฮะเสียงเอวแล้วเหรอ เสียงเอวเสียงเอวรถเราเหรอ อันนี้ผมพยายามเบาที่สุดในโลกแล้วนะ ตามจริงงานนี้ต้องเป็นแบบว่า งานแบบว่า อ่า จะต้องใช้จอยใหญ่อ่ะเพราะว่ามันเป็นงานแบบละเอียดอ่อนไงมันต้องใช้แบบว่าความนิ่งนะครับผม ความนิ่งของมือนะครับ เออ มันต้องใช้ความนิ่งมหาศาลเลยอะ แต่ว่าอันนี้ก็ถามว่าทำได้ไหมก็ได้อะ แต่ว่าผมอาจจะวางไม่สมจริงเหมือนงานโรงเก็บเครื่องบินนะเลยโรงสนามบินอะนะครับผม ไอตัวนั้นจะสมจริงกว่านะครับ เพราะว่าไอตัวนั้นมันได้จอยใหญ่ไง อ่ะไอตัวนั้นมันได้จอยใหญ่ไอตัวนี้มันจอยเล็ก ขับโคตรยากเลยท่านผู้ชม ขับอย่างยากเลย เออมาเอาละ ถอยหน่อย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  เอ้ยโอ้โหแม่งกิ้งอย่างเดียวเลยว่ะ เวลาถอยต้องดูกระจกด้วยนะครับ เออดันเดินหน้าไปเออ มันยากจริงๆว่ะ คือมันมันไม่มีปอปลาเหมือนของจริงไงโอเค ผมจะต้องดันดีๆแล้ว เฮ้ยไม่โดนเฉยเลยว่ะ ไปนู่นโอ้เออลงไปเลยลงไปเลยลงไปลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย นั่นแหละ เออโอ้โหแบบนี้มองโคตรชัดเลยว่ะ คือบูมเราอ่ะมันลงได้ลึกอยู่แล้วนะครับ เอาทำไมยืดอาร์มออกไม่ได้วะมันติดอะไรวะ ก็ได้นี่หว่า อ๋อติดอาร์มติดอาร์ม โอ้โห ไอ้บ้าเออแคบเกิน ติดอาร์มนะต้องระวังอาร์มด้วยนะท่านผู้ชม โอเคอันที่อันที่เท่าไหร่วะอันที่หกนะครับผม โอ้โห รถดูดินเนี่ยแม่งสุดจัดเลยอะ โอ้หนัว เฮ้ย ดินแบบสุดจัดเลยอะ จื้อค่อยๆช้อนขึ้นมาครับเออนั่นแหละอย่าหนีบแรงนะ หนีบแรงมันจะกระเด็นเอานี่ท่านผู้ชม อ่ะ วางกันไปครับผม อือค่อยๆวางลงไป ใส่ไปเออนั่นแหละอืมนี่นะครับผมเออ ชูแมปเอาละ <laughs> วางท่อทั้งวิดีโอโอเคถ้างั้นเดี๋ยววิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายที่วางท่อแล้วกันนะวิดีโอนี้วิดีโอหน้าทำอย่างอื่นแล้วกันนะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมันจะเบื่อกันไป นะครับผมมันมันเยอะเกินนะมันยี่สิบท่อนนะมันเยอะเกินนะครับผม เยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไป แป๊บอ่ะ โอเคเอ้ยมันถอยไม่ได้ว่ะเป็นไรวะ โอ้โหรถแม่งเอียงจัดเลยว่ะ โอ้โหรถแม่ง โอ้รถแบบเดินขูดเลยอ่ะเดินขูดกับไอ้พื้นเลยอ่ะ โอ้โห ปึ๊บ อ่ะโอเคค่อยๆช้อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบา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 ๆ เบาจนนั้นมันมันไม่ขยับแล้วเนี่ยเบาเบา เบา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  โทษทีครับผม เบาครับเบาเบาครับเบาโอเค ไปเดินหน้าเดินหน้าโย่ ค่อยๆดิ หมุนดิ แม่งขับโคตรยากเลยท่านผู้ชม อ่ะโยนลงไป ก็คือวิดีโอหน้าจะไม่วางท่อตัวนี้แล้วนะไอตัวยี่สิบเนี่ย จะไปทำอย่างอื่นแล้ว นะครับผม เยอะเกินอ่ะบางทีเนาะ เยอะไปเยอะไป นะครับผม โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะอ้าวเป็นอะไรอีกเนี่ยโอ้ สวัสดีครับ ตายเดี๋ยวลูกพี่เอ้ย